มื้อนี้ก็มาผ่าไม้มะขามนะครับ เอาไว้ใช้งาน ใครก็ปล่อยมันถิ่มมือเสือ อันนี้คือเครื่อง Kanto นะครับเลื่อยยนต์รุ่นเล็ก บาร์ สิบเอ็ดจุดห้า นิ้วนะครับ บาร์เดิมๆ ผมใส่โซ่ของ stihl นะครับบ่ได้แต่งโซ่บ่ได้หักเดือยนะครับ เดิมๆ ผมจะตีเส้นแล้วก็ ปาดออกฝั่งหนึ่งก่อนนะครับ ไม้บักขาม บ่มีแก่นนะครับไม้ตัวนี้ เขาเจ้าตัดออกครับก็เลยได้แก่มาตัด เลื่อยไว้แต่เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ครับผมมักเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ใส่เองนะ ไม้บักขามก็ แข็งคือกันแหละครับ เอาไว้เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ก็ดี ย่านมอดจอก็เอาสีท่าแลกท่านะครับ มอดจอจะได้ไม้บักขาม กินไว้โดนๆมอดจอละมอดจอทิมเบิดละ ก็เลยเอามาเลียไว้ครับไว้จะใส่ กะสีผม พาบ่ได้เก่งนะครับบ่ได้พาเก่งนะครับผมจะค่อยๆพานะครับ เพราะว่าผมก็บ่ชำนาญเรื่องพาเลื่อยคือกัน พาไม้คือกัน จะค่อยๆพาไป ไม้ที่ผมต้องการเนี่ยจะอยู่ที่ห้าเส้นนะครับ ห้าหกเส้นประมาณนี้เพราะเลื่อยวงเดือนมันปาดได้นะ เลื่อยวงเดือนผมเก้านิ้ว หนาไหลมันก็บ่ไหวเลื่อยวงเดือนก็เลยเก้านิ้วก็บ่ไหวเด้ เลยต้องการไม้อยู่ที่ห้าหกเส้น ใส่งานที่ต้องการใส่งานจริงๆก็คือ สี่เส้นกว่าๆนี่แหละ มันก็จะปาดไปประมาณนี้แหละครับ ฝั่งนึงมันสิขาดแล้วจะได้ประมาณนี้ แล้วผมก็จะตีเต้าไว้นะครับ ตีเต้าไว้ ใบเลื่อยมันกินประมาณเส้นหนึ่งนะใบเลื่อยเขาก็กาเอาผมกาเอานะครับผมไม่ได้วัดนะกาเอาประมาณหาเส้นถึงหกเส้น กาเอามันกาถือแล้วนะผมเรียน หลายแผ่นละ จะได้ประมาณนี้อีกหนาหนึ่งมันได้อยู่ที่นิ้วหนึ่งนะครับนิ้วกว่าๆ ผม เริ่มต้นขั้นแรกขั้นแรกนี่ผมจะค่อยๆปาดก่อนนะครับ ค่อยๆปาด คือผมพาไปทั้งเก่งนะ บางคนก็จะพาเก่งแล้วก็จะนำเอานำเอาเลยเด้อันนี้ผมท่านได้เก่งนะครับ ค่อยๆเฮ็ดเอาแหละ พยายามให้มันตรงให้มันได้ฉากที่สุดนะครับตั้งไม้ตั้งหยังให้ก็กะเอา มันเป็นบาสิบเอ็ดนิ้วนะครับก็สิเป็นบาบ่ใหญ่นะมันก็สิ พาบ่ดีเท่าบาใหญ่แหละแต่ว่าบาใหญ่ผมก็บ่ อยากเอามาใส่มันนะครับ บาสิบสองนิ้วขึ้นไปก็บ่กล้าใส่นะใส่บาเก่านี่แหละเดิมๆนี่แหละ ผมตีเส้นไว้กาไว้ผมก็บ่ได้เลียใส่เส้นเลยนะครับ เอาก็กาเอาน้ำเนี่ยเพราะว่าจะได้ไปใส่ไปหยังอีกอยู่ ก็บ่ได้เอาไปเป๊ะ ผมจะเน้นนั่นพวกมุมพวกหยังให้มันตรงนะครับ ไทย ไทยก็ไปมันนะ ทั้งสองฝั่งนั่นแหละ ผมก็จะกาเอาเนี่ย มันซองเบิ่งเนี่ย ยันบ่ตรง <laughs> ไอ้ตัวบ่อันขีดไว้พร้อม เป็นโซ่ของสตีลสองนอนะครับ สามจุดแปด พี นะครับ บ่ได้แต่งดอกมันอันแต่งไปก็เสียดายแขวเลี้ย เอาเดิมๆนี่แหละ มันพาได้อยู่นะ ตรงนี้ก็จะเหลือผมพาออกหน่อยนะที่เรียกว่ามันไหลอยู่พาแล้วมันก็ส่งหน่อยเถอะ ผมจะพาพ่อได้เอาเลี้ยงวงเดือนปาดได้นะครับก็เลย ตรงกดๆมันบ่บ่บ่ออกตรงล่างมันนะ เลี้ยงวงเดือนมันจะได้มีหม่องคำเรียนไงนะ อันสองเฮ็ดคือกันแหละครับ ผมก็อันพ่อปาดได้แหละครับพ่ออัน มันสิพ่อแนะนำคนใดบ่บุ <laughs> คือเขาสิหัวเราะสมมุติ แต่สำหรับ ผู้ใดที่เฮ็ดเป็นแล้วก็แนะนำผมเข้ามาได้นะครับผมเฮ็ด บ่ทันได้เก่งดอก แต่ว่าผมก็เฮ็ดให้เบิ่งซื่อแหละว่า ก็พอไปได้มาได้งูๆปลาแล้วครับ ผมก็สิขีดเส้นคือเก่าแหละครับนำร่องก่อน บางเที่ยผมก็ปาดจากหน้ามาหลังนะครับอันนี้ผมปาด เอ่อ จากหลังไปหน้า ปาดไปทางหน้านะ บางเที่ยผมก็ปาดถอยๆมา อันนี้ผมปาดนั่นย่างขึ้นไปเรื่อย ก็ได้ทั้งสองแบบแล้วครับแล้วแต่ผู้ถนัดผมจะซองมึงเรื่อย ยันมาตรงช่วงปลายมันผมจะเนียนแน่อยู่ ก็ขอให้มือมันตรงที่สุดแล้วครับ มองตรงมันมือใส่ผมจับนะมันจะบังตาเขานะครับ ผมบ่มีปากแกขันออกอยากขันออกอยู่มันจะบังตาบัง บังบังบาเขานะบังบาบังสูกับชิ้นงานใหม่นะ มันจะบังแน่อยู่แต่ว่าผมมันแรกๆมันก็มีสวยคางสวยนั่นอยู่ คันเอาออกนี่มันจะโล่งกว่ากันนะมันเป็นตัวเซฟตี้ หยุดใบมันเลย ต่อมาแผ่น ที่สอง จะได้ประมาณนี้แหละครับ คือว่าล่ะผมจะเน้นช่วงแรกๆก่อน ให้มันตรงก่อน ผมจะเน้นตรงนี้ก่อนเนี่ยมันตรงก่อน แล้วค่อยไล่ไปเรื่อยๆ ไม่มันบ่ทันได้แห้งคักนะครับ โซ่ที่ว่าโซ่ผมบ่ได้แต่งไหนไม่ไม่มันก็เข้าดีอยู่แต่เดี๋ยวนี้มันนั่น นอมันอยากผมบ่ได้ฝนนอมันลงมันอยากกินหน่อยลงแล้ว แล้วก็หินเจียเจียออกจังหน่อย ตรงนอตรงเดือยมันนะ มันจะกินบางแล้ว เออโซ่ใหม่ๆเนี่ยมันกินหนากว่านี้ครับมันกิน กินไม่หลายกว่านี้ ผมจะใส่จนว่ามันโซ่มันนั่น อาศัยว่าฝนไปเรื่อยนะบ่อยากแต่งไปเลยจังซี่นะก็เสียดายคมมันอยู่ครับ มันพอพาได้อยู่ มันจะเป็นเหลี่ยมๆดอกก็สิพ่อนึกภาพออกบ่ล่ะโอ้ เครื่องนี้เป็นเครื่องของเคียนโตรุ่นท็อปในจังหวะนี้นะครับรุ่นท็อปสีดำ ในยุคนี้ในตอนนี้ บาชีวิตนิ้วแต่ว่าผมเปลี่ยนได้เปลี่ยนโซ่แล้วเปลี่ยนโซ่ออกแล้วซื้อของสตีนมาใส่ สามจุด สามทับแปดพี ยี่สิบเอ็ดฟัน บาสิบเอ็ดจุดห้าบาสิบเอ็ดจุดห้า ก็จะเฮ็ดคือกันล่ะครับพาลงไปเรื่อยๆมันกินไม้เป็นเส้นหนึ่งหมดเลย เทคนิคกับบ่มีอย่างไรแล้วครับก็ มือเที่ยงที่สุดแหละ มันกิน หันมือบ่เที่ยงมันกินขาง ขางไม้ทั้งทึ่ง ซอยไปซอยมา คลิปนี้ผมก็เบาเสียงเลื่อยลงนะครับเพราะว่าผมก็ใส่คำอธิบายนะ มันพอเลียได้อยู่ดอกมันบ่แต่งโซ่ก็ได้มันแต่ว่ามันกินน้อยอยากสาวซื่อ ข้องมันอยากใหญ่อยู่ ยังเกี่ยออกข้องหน่อยเด้อ ตอนมาท่านได้เกี่ยหัวปูโปมันจะใหญ่อยู่มันจะ กินหลายกว่ากันอยู่ ตกฟันมันนะฟันเลย อันนี้แผ่นสุดท้ายเนาะครับประมาณนิ้วกว่า ผมก็กะเอามีตลับเมตรอยู่แต่ว่าผมบ่ได้วัดเบิ่งเนาะครับผมกะเอา กะตามไม้นะ เดี๋ยวไว้ซั่นล่ะครับมันถิ่มไว้ก็มอดเจาะ ยามบ่มีบ่มีดีเด้ไม้ จะบอกให้ <laughs> คิดพ้อตอนเจ้าของไปซื้อเขาอะนะมันแพงเด้ไม้บ่ธรรมดาเด้ เราซื้อบางเที่ยแถวบ้านมันก็บ่มีทางซื้อทางเน็ตนี่โอ้ยแพงอยู่เด้ มีเดียอยู่เราก็เลียเอา ใครก็นอนอาปากอยู่ซื่ออยู่บ้าน <laughs> บรรยากาศมันดีครับเมื่อเนี่ยมันพายุเข้าฝนกับฝนบ่ตกดอกแต่ว่า เป็นครึ้มครึ้มๆลมๆ ผมมักเฮ็ดงานนั่นพวกงาน ดี ไอ วาย พวกอิหยังนะใส่เองนะผมมักเฮ็ดหยังใส่เองนะ ก็เลยเลื่อยไม้ไว้ เฮ็ดกรงนกแหน่เฮ็ด อิหยังแหน่เฮ็ดโต๊ะนั่นโต๊ะนี่ โต๊ะเครื่องมือโต๊ะ พอได้ใช้ ก็บ่มีเงินซื้อเขาล่ะว่าก็เลยเฮ็ดใช้เอง <laughs> ว่าแล้วก็ได้ มักเฮ็ดใช้เองครับ ถึงบ่มีเงิน พวกโต๊ะเลื่อยโต๊ะหยังจั่งซี้ โต๊ะกึ่ง ก็ตอนนี้เวลาผ่านไปสี่สิบเอ็ดนาทีนะครับ ก็บ่แม่นว่าผมมันบ่ได้ตัดคลิปออกผมตัดคลิปออกจักหน่อยอยู่เด้อครับนี่ แต่ว่าบ่ได้ตัดหลายคลิปนี้ก็บ่ได้ตัดหลาย เหลืออยู่สิบสี่นาทีนะคลิปนี้ ผมก็ตัดออกแน่เป็นบางส่วน ยันบ่ตรงเร่งแล้วเร่งอีก ถ้าถ้าตัดอยู่เนี่ยมันก็บ่พอสามสิบนาทีดอกถ้าผมบ่ตัดคลิปออก ตัดไม้สามแผ่น สำหรับสู่เขาประมาณนี้เนาะครับ แล้วก็ผมก็บ่ได้ตัดเร็วพร้อม ค่อยๆตัดเอา ก็ใกล้สิขาดแล้วครับ แผ่นสุดท้าย ผมจะจงจงหัวจงไทยไว้จักหน่อยนะครับเพราะว่าบ่ให้ไม้มันพลิกได้นะ เราตัดใกล้ขาดเบิดแล้วเราค่อยตัดออก คันเราตัดให้มันขาดเบิดแล้วมันจะพลิกไหมมันจะพลิก ไม่ผมก็พยายามตั้งให้มันเที่ยงที่สุดละ เที่ยงเฮา แต่ถ้าเฮาสิถนัดไปกะว่าเฮาเฮาเลียเนี่ยมันตรงละ นี่ครับผมก็จะค่อยๆตัดออก ทีละมุมนะมันอยากพลิกอยู่ อันนี้ก็คือขาดแล้วครับมันก็จะได้ประมาณนี้แหละ ก็เสียวกบใส่อีกหน่อย กบใส่อะไรจะค่อยสิไปอยากได้ไม่หนาได้ก็ไปเลี้ยววงเดือนปาดเอาจะสะดวกกว่านะครับจะได้ไม่หลายกว่า ที่ผมว่าบ่ปาด พืชมันออกนะตรงเปียกมันนะ งานก็จะได้ประมาณนี้แหละครับผมก็บ่ บ่ได้พายเก่งพายหยังนะครับก็พ่อเฮ็ดได้ หนานี่เป็นหนานิ้วนึง อันนี้ประมาณหาเส้นนะครับ หาหกเส้น หาหกเส้นกาเอา กาเอาทั้งสองฝั่งละ ทุกแผ่นละ อันนี้ก็จะใหญ่แน่อยู่ ก็จะประมาณนี้แหละมันเขาเอาไปกบใส่ออกหน่อยแล้วเลี้ยววงเดือนปาดออกก็ถือว่าโอเคแล้วครับ อาจจะเอาช่วงใดไม่ตัวใดไม่บักขามก็ เฮ็ดงานแล้วเราก็เอาแนวทางนำสิหมอดสิเจาะ ก็สีคลิปนี้ก็สีขอจบคลิปนะครับผมก็เอาไม่เลียเบิ่งซ้ำนี่แหละครับ ไม่บักขาม ก็สีขอจบคลิปสวัสดีครับ